สวัสดีครับ ผมมาเชิญทุกคนนะฮะไปงานเลี้ยงวันเกิดผมนะครับ ที่สถานสงเคราะห์ชายปากเกร็ดนะครับ ซึ่งเป็นบ้านของผมเองนะครับ <laughs> แล้วก็เอ่อวันที่ สิบสอง ตุลานะครับ มันตรงกับวันอาทิตย์ครับ ก็ใครที่ว่างนะครับ ก็อยากเชิญมาทำบุญกันนะฮะก็เราจะไปทำบุญกันที่สถานสงเคราะห์ชาย รวมถึงไป เอ่อทานข้าวกับน้องๆ ไม่ใช่นะฮะรวมถึงไปมอบของให้น้องๆนะฮะ แล้วก็ไปทานข้าวกันทีหลัง นะฮะและคนนี้ครับเกิดใกล้ๆผมนะฮะ <laughs> คุณครัววงฟิลนะฮะ หัวโล้นนะฮะเพราะว่าผมยาวแล้วหยิกนะฮะ
หนีไปแล้ว
<laughs> อยู่ไหนนะฮะ โอเค ก็เชิญทุกคนนะครับไปไปร่วมทานข้าวกัน แล้วก็ทำบุญกัน อยากให้ไปกันเยอะนะครับ เพราะว่า น้องๆจะได้อิ่มท้องแล้วก็สบายใจ ฮะ จบแล้วใช่ไหมฮะ